ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในปักแรกในเดือนมีนาคมนี้ เป็นช่วงจังหวะที่คุณนั้นจะต้องพึ่งพาอาศัยตนเอง จะต้องมีความมั่นใจในตัวเอง และก็อย่าทำอะไรแบบฉาบฉวย คุณจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน ดังนั้นเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกัน คุณจะต้องใช้ความรู้ความสามารถและความคิดในการแก้ไขปัญหา ในการที่จะทำงานนั้นให้สำเร็จลุล่วงผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดี อย่าพยายามใจร้อน หรือแบกรับอาสาที่จะทำงานของคุณมากจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้คุณนั้นไม่รอบคอบกับงานที่มีอยู่ อาจจะทำให้คุณนั้นพลั้งเผลอหรือทำอะไรไม่ได้รอบคอบทำให้งานของคุณนั้นอาจจะมีปัญหาและเสียหายได้ ดังนั้นขอให้คุณนั้นพยายามรับผิดชอบงานที่มีอยู่ พยายามวางแผนการจัดการให้ดี อย่าพยายามที่จะทำอะไรแบบสบายๆหรือเล่นจนเกินไป การงานของคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างคาดไม่ถึง จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าใครๆอีกหลายๆคน รวมทั้งคุณเป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือในเรื่องของการทำงานและมีความรับผิดชอบอย่างเด่นชัด จะทำให้คุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเหนือคนอื่นได้ไม่ยากเลย ต่อไปเป็นในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีตุลในปักแรกในเดือนมีนาคมนี้ คุณค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายมากเป็นพิเศษ แม้กระทั่งในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่บางทีอาจจะมาจากคนรอบตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบริวาร หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัว ซึ่งคุณนั้นอาจจะต้องเหนื่อยล้าในการหาเงินหาทองมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ ในช่วงจังหวะนี้อาจจะต้องค่อนข้างที่จะขนขวายหรือแข่งขันในเรื่องของการทำงานเพื่อการเงินที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้น คุณจะต้องใช้ความรู้ความสามารถและพละกำลังในการหาหนทางในเรื่องของการหาเงินให้มากเพียงพอ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วคุณมีโอกาสที่จะพลาดท่าทำให้โชคลาภทางด้านการเงินของคุณนั้น มีโอกาสที่จะเสียหายได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นในช่วงจังหวะนี้ อย่าพยายามที่จะใช้จ่ายอะไรจนเกินตัว พยายามที่จะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากินให้รอบคอบ จะทำให้การเงินของคุณนั้นผ่านพ้นไปได้ สำหรับในเรื่องของความรัก สำหรับคนโสดนั้นต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักในช่วงนี้เลย ความรักในช่วงนี้เข้ามาก็ยังไม่เป็นที่แน่นอน อาจจะมีคนเข้ามาแต่ความคิดเห็น หรือทัศนคติก็ยังไม่ค่อยเข้ากับตัวคุณมากมายสักเท่าไหร่นะ ก็ขอให้คุณใช้เวลาช่วงนี้ในเรื่องของการหาเงินหาทอง ในการที่จะทำงานสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า ในช่วงนี้อาจจะทำให้คุณหงอยเหงาไปบ้าง อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเด่นในเรื่องของความรักของคุณ ก็ขอให้คุณโฟกัสไปที่เรื่องอื่น ชาวลัคนาราศีตุลจะประสบความสำเร็จ และหากคุณสำเร็จเมื่อไหร่แล้ว คุณจะมีความโดดเด่นจะมีเสน่ห์ให้คนอื่นๆนั้นวิ่งเข้าหาตัวคุณเองอย่างไม่ยากเลย สำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วอาจจะมีปัญหาปากเสียงกันบ้างอาจจะเป็นการที่ไม่ค่อยยอมกันบ้างหรืออาจจะต่างคนต่างมีเหตุผลทำให้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างคุณแก้ไขได้ง่ายๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุลก็คือพยายามที่จะเข้าอกเข้าใจพยายามที่จะรับฟังเหตุผลของคู่ของคุณบ้าง เชื่อได้ว่าทั้งคุณและคู่ของคุณนั้นเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่มีความฉลาดจะเป็นการช่วยส่งเสริมทำให้สิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างเหลือเชื่อเพียงแค่ว่าคุณไม่เอาแต่ใจตนเองอาจจะมีเหงาบ้างอาจจะมีท้อแท้บ้างทำให้คุณนั้นอารมณ์เสียแต่ก็ขอให้คุณได้รู้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณนั้นโฟกัสเกี่ยวในเรื่องของการเงินและการงานมากเป็นพิเศษ หากคุณร่วมไม้ร่วมมือได้เป็นอย่างดีการงานและการเงินของคุณนั้นจะสร้างทำให้คุณประสบความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิตคู่และครอบครัวได้อย่างดีอย่างไม่มีทิฏฐิเลย ดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีตุลในปักแรกในเดือนมีนาคมนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้นคุณจะต้องพยายามเชื่อมั่นในตนเองพยายามใช้ความคิดให้มากทำอะไรให้รอบคอบคิดอะไรก็ใช้เวลาอย่าทำอะไรที่เหมือนเป็นเด็กเล่นๆไม่เอาจริงเอาจังหากเอาจริงเอาจังมีสติ รอบคอบและขยันหมั่นเพียรไม่ทุ่มเท ไม่ช่วยเหลือคนอื่นมากจนเกินไปจนเกินความสามารถของคุณก็จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงานและแก้ไขปัญหาการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีรวมทั้งความรักของคุณนั้นก็จะช่วยส่งเสริมทำให้การงานและการเงินของคุณเจริญพุ่งพรวดอย่างหาที่ติไม่ได้และนี่คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในปักแรกในเดือนมีนาคมนี้คำทำนายนี้จะส่งผลให้กับผู้ที่ดูคลิปนี้จนจบและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกคน